ครับสวัสดีครับวันนี้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
นี่วินาทีแรกที่มาเจอใครเนี่ย
วันนี้เราเดินทาง มาสามร้อยกว่ากิโลครับมาเยี่ยมลูกชายครับผม
เป็นลูกดังเต็มตัวเลยครับ
นี่วินาทีแรกที่ว่าผมได้เจอเจ้าลูกชายนะครับหรือเจ้ามานินนะครับผม ผมคิดถึงสุดๆครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ติดตามเจ้ามานินกัน ด้วยนะครับผม
กันนาคลาดนี่ อืมมันแก่เดดเร็วไอ้นี่ กั้น กั้นเด็ก จ้องปีจ้องปีไม่ขึงเนาะ พอกั้นเป็นก็กั้นกั้นยาวเลย
ว่างของหนูที่ ของก็ตกโลกคน
มันวิ่งหนาเปลี่ยนดักลบเหลวไหม
เบียนเลย
วันก่อนผมเอามาวิ่นมันแตกแต่ มันดึงมุก
เบียนนั้นเตะเลยล่ะ เออตั้งไว้เลยเด้อ
เปลี่ยนนะเปลี่ยนยากมัน
ครับจะได้เหมือนกันดับตานิ่ม
<laughs> ผมจับก้าวส่งนั่นไหม ช่วยเปลี่ยนแต่ก็ผมเปลี่ยนปะเนี้ยเปลี่ยนนายนี่พอหลังๆมันมาโดนนั้นเนี่ยมันไม่เปลี่ยนผล กันแก่แก่ มันลำตุ่มมากลางกองแต่ว่าเขาไม่เห็นตัวก็ว่าวัวแก่เป็น <laughs> เอ๊ะตัวอะไรนี่ ปั่นเข้าก่อน
จับได้ไหมหันจับมา
มานินครับมานินโตครับเมื่อกี้ไปปัด
เฮ้ยมึงมา
ครับมาที่เพิ่งตื่นมาจากที่พักเล็กเดียว นี่ครับมานิน เมื่อกี้ปั่นเข้าไม่ได้ท่าเลยนะครับไม่มีคนถือ ก็เลยมาต่อคลิปนี้ให้นะครับ เลยครับมานิน
มัดตั้งไว้ก็ <laughs> น่าเลยนี่เรามาเดี๋ยวเดี๋ยว กินน้ำร้อนก่อนเลยล่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวว่าป้าไปนู่น
ครับ
เดี๋ยวป้าไปนั่งกินเดี๋ยวบอล
ครับเดี๋ยวไปกินที่นู่นได้ครับ นิน นี่มานินครับ ก็เดี๋ยวมานินว่างนะครับรอติดตามชมกันได้นะ วันนี้ผมลงมาเยี่ยมที่ตาหลังนะครับ อยู่กลาว แต่ แต่ว่าไม่ค่อยเวลเราได้ครับ เขาไม่ค่อยว่างทำครับ ดู ดูดิผมดำมืดนะครับอยู่นี่มันตอดเป็นลูกดังเต็มตัวแล้ว คิดถึงจึงมาครับผม ใครเป็น เอฟ ซี ใครเลี้ยง ฝากติดตามไว้นะครับผมจะถ่ายคลิปไป เยอะเลยนะครับไปลงให้พี่ๆได้ดูนะ นิน นี่ยังจำได้นะครับ ยังจำได้ เลย <laughs> มันเดินมาเราจับเจ้ย ยังจำได้นะครับ เพื่อลูกอยู่บ้านไหมอ่ะ หืม ผมโกงมันไม่ได้นะ ยังจำได้นะลูกนะ ให้จับอ่าน่ะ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 เกายายเกาก็เลย อืมดูแลไม่เตียวลูก จำได้ไหม หืม โอ้ไม่ได้เอากล้วยมาคว้าคนนี้ โฉบกับกล้วยก็ ผมไม่ได้เอากล้วยมาควักเลย อยู่นี่นะทำตัวดีๆไอ้พอลงมาแล้วล่ะคิดถึงนะ เลยครับมันจำได้ครับ น่าเชื่อสัก ผมนึกว่ามันนี่ลืมผมได้เลยครับ เหมือนเราเราไม่ลืมมันมันก็ไม่ลืมเราครับ ความผูกพันช่องช่องสามปีอะ ผมรักมันกาแต่ว่าต้องจำเป็นต้องใกล้เสียดาย น้ำตาไม่ไหล แต่ก็ไม่ที่จำเป็นครับ ความจำเป็นนะ ครับ รอติดตามครับเดี๋ยวผมเดินไปบนก่อนเดี๋ยวผมไปใต้ขู่ในเล่นะครับเดี๋ยว ถ้าติดตามนะครับไอเรื่องว่างเดี๋ยวผมก็ใต้ทุกท่านในเล่แน่นอนนะครับ รอชมกันเลยนะครับก็ ถ้าว่าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ครับผมจะผมปรับ ปรับปรุงและแก้ไขให้ครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามมาด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ